เจ้าของบ้านเช่าต้องใช้คำนี้เลือดร้อนคุณผู้ชมคะ เอาปืนลูกซองยาวไปยิงลูกจ้างร้านแก๊สจนเจ็บสาหัสเลยนะคะ มีคนให้ข้อมูลว่าจริงๆสองคนนี้เคยทะเลาะกันมาก่อนหน้านี้ และจบลงด้วยการยิงกันเจ็บค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคุณผู้ชมโหแล้วด้วยความเป็นร้านแก๊สอะ
โอ้โหหวาดเสียวมาก
เกิดไปเข้าถังแก๊สก็ก็หนักอีกนะตุ้มอีกนะ
ตู้มนะ เออ
นายพนาเจ้าของบ้านเช่าค่ะถือปืนลูกซองยาวที่ใส่ในกระสอบเนี่ยมายืนโต้เถียงชี้หน้านายอานนท์ลูกจ้างร้านแก๊สก่อนที่นายพนาจะเอาปืนออกจากกระสอบแล้วก็ยิงใส่นายอานนท์นี่มาแล้วนะน่ากลัวไหมล่ะ
โอ้
ยิงไปนัดหนึ่ง
ครับ
ยิงเสร็จเดินถือปืนออกจากร้านไปเลยนะคะเหตุเกิดที่ร้านขายแก๊สหุงต้มบนถนนทุ่งรีในเขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาหลังเกิดเหตุตำรวจไปตรวจสอบพบนายอานนท์อายุ สามสิบหก ปีถูกยิงเข้าที่หน้าอกขวาอาการสาหัสถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแล้วนะคะส่วนตัวนายพนาคนยิงอะค่ะบ้านก็อยู่หลังร้านแก๊สนี่แหละไม่ได้อยู่ไกลเลยแต่ว่าพอก่อเหตุเสร็จหนีไปพร้อมปืนด้วยนะคะ
ครับ
มีพยานบอกก่อนจะยิงกันช่วงเย็นทั้งคู่มีปากเสียงทะเลาะมารอบนึงแล้วที่ร้านแก๊สจากนั้นนายพนากลับไปเอาปืนลูกซองยาวมาที่ร้านมาทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งจนเกิดยิงกันขึ้นสาเหตุที่ทะเลาะยังไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ต่อมาสามทุ่มวันเดียวกันนายพนาก็มามอบตัวค่ะมากับแม่แล้วก็ภรรยานะคะเจ้าหน้าที่ก็พาไปค้นหาปืนที่ใช้ในการก่อเหตุอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ฮะ
เอาไปใส่ในกรงสุนัขพิษบูตัวเบ้อเร่อเลย ซึ่งเลี้ยงอยู่ที่บ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วดูคนที่เฝ้าปืนนะคะ
ครับ
เจ้าพิษบูตัวเบ้อเร่อเห่านะ
โอ้โห
โอ้ยนักข่าวมาตำรวจมาด้วยนี่ดูมันจ้องมันจ้องมันเห่า
นี่
ปืนอยู่ข้างใน
แล้วใครจะไปกล้าเอาอ่ะ
ก็นั่นน่ะสิคะเออแต่ก็ต้องไม่เอานะมันเป็นของกลางใช่ไหมคะตอนแรกก็โหไม่มีใครกล้าเข้าไปเอาเลยเอาต้องประสานจะเอาปืนออกมาอีกนะวุ่นวายกันไปหมดนะคะอ้าวแต่สุดท้ายก็ได้ครบแล้วค่ะคือได้ผู้ต้องหาแล้วก็รู้ละปืนอยู่ที่นี่ก็คุมตัวส่งดำเนินคดีกันต่อไป
ครับ อืม อ่า
ใจเย็นๆดีกว่านะคะโหอย่าจบกันด้วยปืนผาหน้าไม้เลย
นะ นะดีมันไม่ตูมตามขึ้นมาไปโดนถังกงถังแก๊สนะฮะนี่ดีไม่ดีนะอาจจะต้องคุมตัวน้องหมาไปด้วย
ใช่ค่ะ
<laughs> เพราะขวางการปฏิบัติหน้าที่
เอ๊เป็นเป็นแบบช่วยกันทำผิดแล้วเปล่า <laughs> แซวๆนะ
<laughs> อันนี้แซวอันนี้แซวช่วยปกป้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ
เออเออเออ เออ